ห้ามจับ ห้ามจับลูก อ้าปาก อร่อยไหม ว้า <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหม โอ้ย คนเก่ง เอ้ย เก่งจังเลยนะ <laughs> ไหนใครได้กินข้าว อารมณ์ดีจัง อ้าปากลูก เอ้ย อารมณ์ดีไหมลูก โอ้ย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ